Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it
Headshot Headshot โอ้โห ยังไม่ทันแบบขึ้นกระสุนนัดที่สองเลยอะครับ โดนหัวแตกตั้งแต่เม็ดแรกไปแล้วอะ What the fuck? สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Frangkey ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคในการลากยิงหัวแบบให้ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ รูปแบบการวางเป้าคือจะวางใต้ขาคู่ต่อสู้นั่นเอง โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ขั้นแรกแนะนำให้เลือกปืนที่ยิงนัดเดียวก่อน อันนี้คือถ้าเกิดว่าเราอยากจะแบบขั้น advance นะ คือยิงหัวติดตั้งแต่เม็ดแรก แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเอ้ยไม่จำเป็นต้องยิงเม็ดแรกเนี่ยก็อาจจะเริ่มที่
Okay.
เอ็ก เอ็ม แปด ก็ได้ เพราะว่า เอ็ก เอ็ม แปด เนี่ยเป็นปืนที่ยิงหัวง่ายมากๆ วิธีการนะง่ายๆเลยเริ่มต้นมาอ่ะอันนี้คิดว่าจำลองเป็นตัวศัตรูแล้วกันไอ้เป้าเขียวๆแล้วก็ไอ้ตรงฐานด้านล่างเนี่ยคิดว่าเป็นขาคู่ต่อสู้ วิธีการวางเป้าเนี่ยเราจะวางใต้ขาคู่ต่อสู้ให้มันเป็นเป้าขาวนะนะเน้นย้ำนะว่าให้เป็นเป้าขาว แล้วหลังจากนั้นเรากดยิงยิงตอนที่มันเป็นเป้าขาวแล้วก็ลากขึ้นอย่างนี้นี่อย่างนี้นะยิงลากขึ้น
Okay.
ยิงลากขึ้น ยิงลากขึ้นโอเคนี่คือ step ที่หนึ่งนะโดยข้อห้ามก็คือว่าบางคนเนี่ยวางเป้าไว้เป้าขาวก็จริงแต่พอเวลาจะกดยิงอ่ะลากไปเป้าแดงก่อนแล้วค่อยกดยิงอย่างนี้ไม่ได้นะถ้าเกิดว่าทำอย่างเงี้ยมันจะติดประมาณช่วงเอวหรือคอคือมันจะไม่ขึ้นหัวขึ้นขึ้นหัวยากมากเนี่ยบางคนเนี่ยลากไปแล้วค่อยกดเนี่ยตอนแรกวางไว้เป้าขาวพอจะกดพอจะยิงปุ๊บก็คือไม่ได้กดยิงทันทีอย่างนี้ไม่ใช่จะลากไปที่ให้เป้าล็อกก่อนแล้วค่อยกดยิงอย่างนี้ผิดนะครับผมถ้าเกิดว่าอย่างเงี้ยมันมันจะล็อกตัวมันจะไม่ล็อกหัวคือจะลากขึ้นแบบยากจัดเลยอันนี้ก็คือแนวคิดที่หนึ่งที่จะต้องไปฝึกแล้วก็อันที่สองก็คือเวลายิงเนี่ยจะต้องยืนนิ่งๆนะถ้าเกิดว่าแบบโยกยิงอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยโอกาสที่โดนหัวเนี่ยมันจะน้อยลงโอเคนะแต่ว่าข้อห้ามก็คือห้ามขาตายนะถ้าเกิดว่าขาตายเนี่ยโดนลุกนั่งยิงหัวแตกแน่นอนก็คือว่ายิงเสร็จปุ๊บก็คืออาจจะขยับอาจจะนั่งอะไรเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยประมาณนี้นะ แต่ตอนยิงอ่ะแนะนำปล่อยปล่อยพวกปุ่มเดินอะไรให้หมดก่อนแล้วก็ยิงไปอย่างนี้อ่าประมาณนี้แค่นี้เองง่ายๆโอเคเดี๋ยวเราจะพาไปดูในสนามละกันว่าถ้าเกิดว่ายิงลากเยอะไปหรือว่าลากน้อยไปเนี่ยจะเป็นยังไงนะอ๋ออย่างหนึ่งก็คือห้ามลากแบบจนสุดนะคือบางคนแบบโอ้โห ก้อนเมฆแตกอย่างนี้ไม่ต้องขนาดนั้นนะเดี๋ยวผมจะลากแต่ละแบบให้ดูแล้วกันว่าแบบไหน ลากเยอะไปลากน้อยไปหรือว่าแบบไหนลากพอดีแล้วกันโอเคนะโอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มให้ดูกันแต่ละแบบก่อน
Okay.
อย่างเงี้ยคือลากเยอะไปถ้าลากเยอะไปมันจะไม่ขึ้น damage ที่หัวเห็นไหมมันจะไม่ขึ้น damage เลยแต่ถ้าเกิดลากน้อยไปมันจะขึ้น damage ตัวหาเหยื่อก่อน อยู่ไหนเนี่ยถ้าเกิดว่าตัวยืนนิ่งๆเนี่ยจะยิ่งยิงง่ายด้วยแต่ถ้าเกิดศัตรูเคลื่อนที่ก็จะยิงยากหน่อย อย่างนี้ลากเยอะไปไหมเราก็ต้องลดความแรงมาหน่อยพอเรารู้ว่าลากเยอะไปปุ๊บเราก็ลดความแรงมาแค่นั้นเองฝึกไปเรื่อยๆแล้วเราจะเจอความแรงที่แบบว่าเคยชินแล้วก็ยิงอ่ะอย่างเงี้ยลากพอดีเห็นไหม ก็ต้องค่อยๆดูไปค่อยๆดูไป ว่าลากเยอะไปลากน้อยไปลากพอดีเห็นไหมอันนี้ก็เนี่ยเห็นไหมมันจะล็อกห้ามให้มันล็อกถ้าล็อกบางทีมันจะยิงไม่ได้ต้องแบบว่าให้ต่ำอันนี้ลากเยอะไปเนี่ยลากพอดี ส่วนมากอะนะถ้าเกิดว่าผู้เล่นฝึกใหม่ๆเนี่ยส่วนมากจะลากเลยหัวนะลากเลยหัว เนี่ยพอดีประมาณนี้ง่ายๆง่ายๆก็ลองฝึกกันดู เห็นไหมอันนี้พอดี ระยะเมื่อกี้กำลังกำลังดีนะระยะแบบไม่ใกล้มากไม่ไกลเกินไป ถ้าเกิดว่าไกลเกินไปการวางเป้าใต้เท้าเนี่ยบางทีมันจะไม่ล็อกตัวก็มี เพราะฉะนั้นระยะกลางเนี่ยกับการยิงแบบนี้ถือว่าเหมาะสมที่สุดเนี่ยยิงเยอะไปอาจเหลือจะลากน้อยลงอ่ะโอเคลากน้อยลงปุ๊บโดนหัวเลยแค่นั้นเองง่ายๆค่อยๆฝึกกันไป อ่ะตัวนี้บ้าง อ่ะอันนี้แอบนิดเดียวลากไม่ต้องเยอะ เนี่ยระยะเนี่ยประมาณนี้กำลังดี เนี่ยโดนหัวเรียบร้อย คือระยะประมาณเมื่อกี้กำลังดีถ้าเกิดว่าตัวนิ่งๆเนี่ยยิงสบาย อ่ะดูนะ อันนี้ลากเยอะไปแล้วก็ลดลงมาน้อยหน่อยแค่นี้เองคือเราจะต้องฝึกจากความเคยชินว่าเราลากเยอะไปคือ คือหลักการง่ายๆคือเราต้องดูให้เป็นว่าเราลากเยอะไปหรือน้อยไปแค่นั้นเองแล้วเราค่อยปรับความแรงเรื่อยๆเรื่อยๆแต่อันนี้คือมันปืนเม็ดเดียวมันก็จะยากหน่อยไงถ้าเกิดว่าเป็นปืนกลเนี่ยมันก็จะแบบว่า คือเม็ดแรกไม่โดนก็ไม่เป็นไรเม็ดสองเม็ดสามมันยังโดนได้ไงโอเคมาเดี๋ยวให้ดูใหม่เมื่อกี้คือลากน้อยไปเดี๋ยวเราต้องเพิ่มระยะความแรงในการลาก อืมติดอีก นะอ่ะลากนิดเดียวพอระยะไกลลากนิดเดียวพอ ระยะระยะอย่างเงี้ยไม่ควรเล่นเพราะว่ามันใกล้เกินไปเราก็ต้องแบบว่าทิ้งระยะ ก็ประมาณนี้เนาะลองไปฝึกดูสำหรับปืน ถ้าเกิดว่าจะให้โดนหัวตั้งแต่เม็ดแรกก็ควรจะฝึกขั้นตอนนี้ให้ผ่านก่อนแต่ถ้าเกิดว่าแบบไม่ได้ซีเรียสเรื่องเม็ดแรกอ่ะก็ไปดูขั้นตอนต่อไปได้เลยนะจ๊ะ
They say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better, and Got me so fixated, and I'm not the type to wait around. I've never hesitated, but she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah. She got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. I want that body, baby, show me.
โอเคนะครับผมตอนนี้มาถึงคิวของปืนกลกันบ้าง โดยปืนที่ผมแนะนำก็คือปืน เอ็กซ์ เอ็ม แปด นี้ปืนนี้เลย เดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยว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 ปืนนี้โอเค แล้วก็แนะนำใส่ของแต่งไปด้วยนะ เพื่อการยิงหัวแบบสมบูรณ์ ใส่ไป นี่แล้วก็จับจับสามโอเค วิธีการยิงก็ยังคงคอนเซ็ปต์เหมือนเดิม วางเป้าไว้ใต้เท้าแล้วก็ลากประมาณนี้ เห็นนะ เห็นไหมทุกคนเห็นกระสุนที่ผมยิงไหมก็คือแบบพอกระสุนเม็ดแรกออกไปแล้วก็ยังลากขึ้นไปต่อ เห็นไหมโดยที่กระสุนเม็ดแรกเนี่ยจะลากเยอะที่สุดประมาณนี้ เห็นไหมพอเม็ดที่สองเม็ดที่สามก็จะเริ่มผ่อนลงมาอ่าประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเราไปลองดูในสนามจริงคือทุกอย่างเหมือนเดิมหมดแค่เม็ดแรกลากเยอะสุดแล้วก็เม็ดที่สองค่อยๆผ่อนลงมา จะไม่แรงเท่าเม็ดแรก โอเคนะผมตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยวางเป้าไว้เหมือนเดิมแล้วก็ลากขึ้นเนี่ยเห็นไหม หัวสองเม็ดติดอะมาหาเหยื่อต้องเล่นแบบระยะกลางๆอ่ะขึ้นข้างบนดูนะลากปุ๊บหัวแตก หัวแตกเนี่ย แค่นี้เองลากนิดเดียว แค่คือหลักๆมันอยู่ที่การวางเป้าอ่ะตอนลากไม่ต้องลากเยอะด้วยลากนิดเดียวพอ หาเหยื่อเมื่อกี้มันได้ยินเสียงอะไรเนี่ยโดนอีกแล้วโอ้ดูดิ หัวรัวรัวหัวรัวรัว หาก่อนหายิงก่อนตรงนี้ นี่นะแล้วก็ลาก โอ้ดูดิ มันง่ายมากๆง่ายกว่า เอ เอ็ม ห้าร้อยเยอะเนี่ยแล้วก็ลากหัวแตก ดูนะ ลากหัวแตก เม็ดแรกไม่ไม่โดนไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียสเลย เนี่ยระยะใกล้เราก็ถอยออกมา หัวแตกอีกแล้วนี่ดูนะ นี่เขาวิ่งนะถ้าเกิดสมมติเขาวิ่งเฉียงขวาเราก็ลากเฉียงขวาตามแค่นั้นเองง่ายๆอันนี้อันนี้ฝึกง่ายกว่า เอ็ม ห้าร้อย ใครที่แบบว่าขั้นตอนที่เราไม่ได้อะก็ฝึกขั้นตอนนี้ได้เลย สมมติยิงไม่โดนก็เปลี่ยน recoil ใหม่ถ้าเกิดโดนเนี่ยบางทีมันโดนหลายเม็ดติดเลยนะข้อดีของการวางเป้าไว้ใต้เท้าคือโอกาสที่แบบว่าจะโดนแบบหัวรัวๆเนี่ยคือมันจะเยอะมากๆดูนะอ่ะหากันอันนี้คือยังไงเนี่ยอ่ะลองดูนะเห็นไหม หัวแตกอีกแล้ว มันจะยิงง่ายกว่าแบบว่าไอ้นั่นเนี่ยถ้าเกิดระยะเนี้ยแนะนำขึ้นตะขบดีกว่าขึ้นตะขบยิงดีกว่าเพราะมันไกลเกินไป หัวแตก เห็นไหมเฉียงขวาแล้วก็ยกยกขวาตาม หัวแตกอีกแล้ว ถ้าเกิด เอ็ม ห้าร้อย เนี่ย ถ้าเกิดฝึกจนคล่องแล้วบอกได้เลยว่าปืนนี้คือแบบว่าหมูอ่ะ หมูแน่นอนสบายมาก ถ้าเกิดว่าคนฝึก เอ็ม ห้าร้อย ไม่คล่องเล่นปืนนี้ยังถือว่าสบายเลย หลักๆก็อยู่ที่แค่วางเป้าแค่นั้นแหละ วางเป้าลากขึ้นจบ ดูดิ ดูดิอ๊ะโอ้โห แค่นี้เองนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ลองไปฝึกกันดู ถ้าใครชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย